ว้าว ยามเช้า อากาศหนาวมากเลยพี่น้องเย็น ขาตั้งนี่เย็น ตรงนี้แห้งแล้วนะคะ เขาขุดเอาดินขึ้นมาแล้ว มีนกกำลังกินปลาอยู่ เมื่อวานเขาตักปลาซิวตรงนี้มาให้ย่าอยู่ในตู้เย็น ดูนกกินปลาตรงนั้นใหญ่เลยมาอีกตัวแล้วค่ะ จากน้ำเยอะๆเขาสูบจนแห้งแล้วนะ นกแย่งกันกินปลาใหญ่เลย อากาศยามเช้าบ้านสวนนะคะ นี่เลย เขาเอาดินมาถมให้แล้ว ย่าถมทางด้วย ที่นกกระเหว่าร้องทั้งคืน เลย ตรงนู้นเขาหว่านข้าวแล้วนะคะ ไวมากๆเลยอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้หว่านเลย หว่านละนกการ้องกันระเบงเซ็งแซ่ไปหมดเลย ตรงนี้ก็มีปลาซิวปลาอะไรอยู่นกมันก็ลงไปกินนะคะ ตรงแมคโคร ยามเช้าอากาศเย็นเดี๋ยวเราเดินไปตรงทุ่งนากัน ไปดูนาหน่อยสิไปอะไก่นกกระยางเต็มเลย <laughs> มีหนูน้อยชุดแดงดูคุณลุงเอาชุดแก้วมาใส่ลุงชุดเขานั่นน่ะชุด <laughs> บอกว่าให้ไปใส่เสื้อกันยาว <laughs> ด่าไว้คะด่าไว้คะหนูน้อย <laughs> ชุดเขาจะขาดไหมเนี่ยดู <laughs> โอ้ยอะไรกันที่ชุดเขานะหนูน้อยหมวกแดงเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเราจะไปดูนากันหน่อยอะดูหนูน้อย <laughs> หนูน้อยชุดแดงเอาชุดแก้วมาใส่เฉยเลยคุณลุงนี่รถไถเขาไม่ตักขึ้นมาตรงนี้ให้เราหน่อยเหรอเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย <laughs> นี่เลยอุ้ยใครทำอะไรปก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 ดูนากันข้าวนี้หวานแล้วขึ้นไวจริงๆเลยผ่านมา2 อาทิตย์เอง อาทิตย์ก่อนมายังไม่นี่เลยโอ้ อากาศดีดีสุดๆ นี้ก็มีน้ำ จะพาไปดูมะม่วงกันค่ะ มะม่วงดกมากๆเลย
นี่ของแม่ให้วัน
มะม่วง โอ้ย
คนเดียว
เนี่ย โอ้มะม่วง ดกมากๆ
นี่ไงเอาไป
อันนี้คือมะม่วงอะไรนะน้ำหมี
ฝากลุงทุกคนไปทำน้ำปลาหวาน
เป็นออกร้องอะไร
อกร่องโบราณใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกออกร้องบางขา
อกร่องขาวหรือเปล่าที่นาทิตเอามาทาบไว้เขาว่า
นั่นแหละ โดก โดกเกิน
แล้วมันลูกใหญ่ด้วยเนาะ
ใหญ่
มันเป็นมะม่วงโบราณใช่ไหม ที่ว่าอกร่องขาวอะไรอกร่องเผือกอะไรไม่รู้ย่าว่า <laughs> มันจะลูกใหญ่มาก
ใช่
ๆข้างบนก็จะเป็น3ฤดูใช่ไหมต้นมันน่ะ
ใช่
นี่มะม่วงต้นนี้มี2,000
ก็เสียบกันไว้นะ
พันแรกจะเป็นที่จริงต้นหลักจะเป็นต้น3ฤดูแล้วนะเขาเอา อกล่องโบราณอกล่องเผือก
เขาก็มาทาบ
อกล่องขาวมาทาบไว้แล้วก็ดกมากๆลูกใหญ่ลูกใหญ่เหมือน น้ำดอกไม้เลยอะเนาะ
ใช่ลูกใหญ่ยาว
จ้ะ ทั้งใหญ่ ถ้าโตเต็มที่จะ ใหญ่มากๆแล้วก็หวานแบบ
ตื่นกันแต่เช้าบ้านหมีเขายังไม่มีใครตื่นกันเลย
หวานสุดๆนอนหลับที่ไหนเล่า
ทำไมอ่ะ
ถามลูกบัตรสิ
ทำไม
เสือขู่
เพื่ออะไรครู
ไอ้รถแจงย่า
โกนไงเสือขู่กันขวาก
อ๋อไอ้รถไปนอนด้วยอ่ะ
ขวากนอนไม่หลับ
รถไปนอนด้วย
ตื่นตั้งแต่ตี 4กันแล้ว นอนหัวเราะกันอยู่
แล้วก็ไปลอก น้ำเหมือนมาออกลูกเสร็จแล้ว
บรรยากาศทุ่งนายามเช้านะคะ เดินไปอะไรร่วงอะมะม่วง
ม่วงก็ร่วงหล่นอยู่เลยแหละ
รัดข้างบนน่ะเหรอ
ขาหัวแจก
ฝั่งนู้นเพิ่งหว่านใช่ไหมข้าวน้ำหมี ฝั่งนู้นเขาเพิ่งหว่านเนาะ
ไม่อยากมัน
สีสวยๆเหลืองๆนี่เราเดินรอบสวนเลยตรงนี้ ปลาเยอะมากๆของเรา จะตกก่อนไหมเนี่ย ตกคันนาก่อนไหมนี่ นู่น ข้าวตรงนู้นเพิ่งหว่านสวยเลยค่ะ ไปดูกัน อันนี้คือต้นไม่ดีนะคะ ต้นว่า ชอบว่าคนอื่นต้นว่า <laughs> นี่ บ้าน สวนนี่บ้านใหญ่โบราณนะคะ ของ แม่แก่กะกง นี่ บ้านสวน หลัง นี่ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูคนชุดแดงก่อน ดูน้ำหมีเอาชุดแก้วมาใส่เฉยเลย
เออดูสิ
<laughs> นี่อ๋อย่าหมีเอาไม้ค้ำไว้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมัน
จำเนี่ย
เพราะไม่งั้นหล่นอันนี้ยังน้อยอยู่เนาะ
ดูดิโอ้
แต่ถ้าเขาโตเต็มที่ใช่
ไม้หน้าจัดใช่ไหมล่ะ
มันเย็นๆเฉยๆเนาะ ไม่หนาวหรอก
เอาชุดมาใส่อ่ะ
ดูนาตรงนี้กันค่ะ เขาเพิ่งหว่านหรือยังไงสีมันสวยดีนะเนี่ย สีสวยแปลกแตกต่างกันออกไป นี่เลย ทุ่งนาแห่งนี้ไม่มีความหมาย เรียบ อ่ะ อุ้ยสวยเนาะ ฝั่งนี้หวานก่อน ฝั่งนี้เพิ่งหวาน สวยงามกันไปคนละแบบ มาชมรอบสวนมาชม ต้นไม้ของน้าหมี นี่เลย นี่ก็มะม่วง ปุ้มหรือมะม่วงแอปเปิลนั่นเอง ต้นไม้น้าหมี สวยๆเลย มีหลากสายพันธุ์เหมือนกัน นางคุ้มของเรา โอ้มีตะบองเพชรสวยๆด้วย เยอะเลย ตะบองเพชรของน้าหมีนี่ไง นี่เลยวินี่กำลังออกดอกสีแดงเลย ใหญ่อ้วนๆทั้งนั้นเลย ดอกน่ารักเชียว นี่ก็กำลังออกดอกเหมือนกัน นี่ หัวยุ่งนี่ เริ่มจะมีดอกแล้ว นี่อ้วนเลย นี่ตัวใหญ่มาก โอ้ยมะม่วงแอปเปิลก็ดก ออกมาเต็มเลยเป็นพวงเป็นพวงเป็นพวง โอ้ยเสียนดอกใหญ่เลย โกสนงามๆ มีอะไรหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านก็จะมีทุ่งนาแบบนี้ ฝรั่ง พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ นี่ก็ทางเข้าไปบ้านเรา บรรยากาศดีงามมากๆ รองเท้าหลุด แม่หมีตื่นแต่เช้าเลยมา พัดก็จะว้าวอุ้ย ดอกบัว บานใหญ่เลยค่ะ ไปดูดอกบัวเรากัน ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลา เอ้ย นี่ค่ะบ้านสวน บรรยากาศ เช้านี้ มาเลย ดอกบัวบานเต็ม ท้องทุ่ง บาน เต็มบ่อเลยค่ะ เอือบ อุ้ยดูสิคะ ดูบัวบาน บรรยากาศดีหลายๆเลยเนาะ เลยเราจะปลูกบ้านอยู่ปลาย ทุ่งเลยนะคะ เขาว่า นี่ ดอกกระเจี๊ยบ พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ว ภูมิใจนำเสนอตรงนี้แหละดอกบัว ฟ้าฟูเต็มเลย ปลาเยอะเลย อุ้ยฝั่งนู้นก็นกบินอยู่
ไม่ได้เรื่อง
ย่าบอกลูกชายทำไม่ได้เรื่อง
โอ้ไม่กลัวดอกมันร่วงเหรอ นี่ปลูกอะไรเนี่ย
ผักชีผักคะน้า
ผักชีผักคะน้าผักกาดเหรอแม่
ขึ้นช่าย
นี่
เมื่อวานไม่ได้ลด
จ้า ที่รดน้ำของย่า
นี่ผักคะน้าขึ้นแล้ว
คะน้าขึ้นแล้ว น้ำนี่เอาจากบ่อหรือไงหรือน้ำประปา
น้ำประปา
เอาทำไมไม่ต่อจากบ่อวะแม่ ไม่จากบ่อมันมีสารอาหาร ถมแล้วนะคะที่ของเรา ย่าเลยต้องตัดต้นกล้วยตรงนี้ทิ้งไป ที่ที่แก้วจะปลูกบ้าน นี่ไง ส้มโอ ย่าตัดทิ้งไปต้นแล้ว